สวัสดีค่ะ หลังจากที่ได้นำเสนอภาพของนกอีเสือที่มาเยี่ยมรังนกกระจาบทอง เมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา ในเวลานั้นลูกนกกระจาบทองยังเป็นลูกนกวัยอ่อนอยู่เลยค่ะ พวกเขายังไม่พร้อมที่จะบิน ต้องใช้เวลาอีกประมาณ1สัปดาห์ ลูกนกจึงจะบินออกไปจากรังได้ วันที่นกอีเสือมาถึงรังนั้นแม่นกออกไปหาอาหารค่ะ เวลานั้นนกอีเสือเกาะอยู่ที่รังของนกกระจาบทองนานตั้ง3นาทีจึงได้บินออกไป จากนั้น1สัปดาห์ต่อมาฝูงนกกระจาบทองก็ได้ทยอยบินหายไปค่ะ ไม่มีเสียงลูกนกและแม่นก คงจะถึงเวลาแล้วที่พวกเขาบินออกไปจากรัง ต้นมะขามเทศที่เคยมีภาพของพวกเขา จึงเหลือเพียงรังที่ว่างเปล่า เวลาผ่านมาอีก 28 วัน เราก็มีโอกาสได้พบกับนกอีเสือ ซึ่งไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ค่ะ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะได้พบภาพบรรยากาศวันที่เราได้พบนกอีเสือ ขอแนะนำนกอีเสือ ซึ่งเป็นนกอยู่ในวงที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า ลันเนียดิ เป็นนกขนาดเล็กมีความยาวประมาณ 18 ถึง 25 เซนติเมตร มีหัวที่โต มีคิ้วเป็นเส้นสีออกขาวๆ แต่ที่โดดเด่นเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของนกอีเสือก็คือ แถบคาดตาสีดำ ดูคล้ายกับใส่แว่นตาดำเลยค่ะ มีปากใหญ่ จะงอยปลายปากแหลมงุ้มเป็นตะขอ นกอีเสือเป็นนกกินเนื้อ จำพวกแมลง สัตว์เลื้อยคลาน หรือนกตัวเล็กๆ วิธีกินเหยื่อจะคล้ายกับพฤติกรรมของเสือ คือจะมีการนำเหยื่อที่กินไม่หมดไปเสียบซ่อนไว้กับหนาม เพื่อเก็บเหยื่อนั้นไว้กินอีก หรือเพื่ออวดความสามารถในการล่าให้นกตัวเมียได้เห็น นกอีเสือผสมพันธุ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายน จากนั้นก็จะมีการทำรังรูปถ้วยเล็กๆจะวางไข่ประมาณ 3-5 ฟอง ใช้เวลากกไข่ 2 สัปดาห์ ช่วยกันเลี้ยงลูกอีก 2 สัปดาห์ ลูกนกจึงจะสามารถบินออกจากรังได้ ลูกนกอีเสือที่ฟักออกมาใหม่ จะเป็นแบบชนิดที่ไม่มีขน ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ พ่อกับแม่นกก็จะช่วยกันกกลูกและให้อาหารจนกว่าลูกจะปลอดภัย ความแตกต่างระหว่างนกอีเสือสีน้ำตาลกับนกอีเสือสีเทา คือนกอีเสือที่มารังของนกกระจอกตาลวันนั้นหัวสีน้ำตาล ส่วนนกอีเสือที่มากินเหยื่อให้เราได้ชมนี้มีหัวที่สีเทาชัดเจนเลยค่ะ นกอีเสือที่พบในประเทศไทยมีทั้งหมด 5 ชนิดค่ะ คือนกอีเสือหลังแดง อีเสือสีน้ำตาล อีเสือหัวดำ อีเสือสีเทา และอีเสือลาย บางที่ก็เรียกว่านกแจนแลนหรือนกแจนแวนค่ะ นกอีเสือที่พบในสวนของเราคืออีเสือสีน้ำตาลกับนกอีเสือสีเทา วันนี้ขอจบการแนะนำนกอีเสือไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เรื่องราวที่น่าสนใจของนกอีเสือยังมีให้ชมตอนต่อไป ซึ่งท่านผู้ชมต้องไม่พลาดชมนะคะ เป็นการกินเหยื่อของนกอีเสือแบบสดๆค่ะ ซึ่งจะหาชมได้ที่ช่องของแพม pamanhappy ที่เดียวในโลกเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมเรื่องราวของนกอีเสือ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ישמח חתני, בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אדוני.